ฉากขับรถไล่ล่าระหว่างนายกมลมาโนดนายอำเภอฝ่ายหัวเมืองกับนายวิงธงศรีผู้ร้ายลักพาตัวคือส่วนหนึ่งของโชคสองชั้นภาพยนตร์ที่ออกฉายครั้งแรกเมื่อ 30 กรกฎาคม 2470 หรือ 86 ปีที่แล้วที่สร้างให้เกิดปรากฏการณ์ตื่นภาพยนตร์ของคนไทยมีผู้ไปรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้จนโรงภาพยนตร์พัฒนากรแน่นขนาดเพียง 4 วันมีผู้ชมกว่า 12,000 คนทำลายสถิติหนังไทยที่สร้างโดยต่างชาติอย่างนางสาวสุวรรณหลงราบคาบกลายเป็นจุดกำเนิดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเพราะหลังจากหนังออกฉายก็มีผู้สร้างหนังไทยผลิตผลงานตามออกมาไม่น้อย
ที่แต่ไหนแต่ไรมาเราแต่จะเห็นแต่หนังฝรั่ง ใช่ไหมครับกองถ่ายฝรั่งเนี่ยมาถ่ายเกี่ยวกับเมืองไทยมันจะมีอยู่เรื่องช้างนางสาวสุวรรณหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะรู้สึกว่าเออทำไมคนไทยไม่รู้จักสร้างหนังเองล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันหนึ่งเมื่อมีคนไทยสร้างหนังเองเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นหมุดทำให้คนก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราทำสร้างเองได้แล้วก็มันก็เกิดการพยายามมันจะไม่ใช่แค่สองบริษัทนี้แหละมันจะกลายต่อไปเริ่มก็จะกลายเป็นบริษัทอื่นๆก็พร้อมที่จะเข้ามาแล้วก็พยายามจะหาพล็อตเป็นหนังไม่ต้องเป็นหนังยาวมากเป็นหนังสั้นๆ
เมื่อก่อนเรานับถือว่านางสาวสุวรรณเป็นหนังไทยเรื่องแรกแต่พอมาคิดอีกที มันไม่ค่อย จะพูดได้เต็มปากเพราะฝรั่งเข้ามาทำเป็นทุนของฝรั่งใช้คนไทยแสดง ก็ถือเป็นลูกครึ่งนะ2465สมัยการที่6เมื่อมีนางสาวสุวรรณเนี่ยคนไทยก็เรียกร้องเอาแล้วเมื่อไหร่คนไทยจะทำหนังเองสักทีอะไรเงี้ยทำเองลงทุนเอง จนกระทั่งปี2470ขึ้นรายการที่7แล้ว
Jungle with the first railway in Siam.
ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ส่งผลให้รัฐบาลสยามในยุคนั้นต้องปลดข้าราชการส่วนหนึ่งเพื่อลด
Siam.
ค่าใช้จ่ายใน
We are told that never do they forget that he was once a man, and that in time they may become even as he is.
ปีพ.ศ. 2469 ทำให้หลวงสุนท รอัศวราชรวบรวม พรรคพวกที่มีฝีมือด้านการแสดงก่อตั้งเป็นบริษัทถ่ายภาพยนตร์ไทยและพร้อมประกาศตัวจะเป็นผู้สร้างหนังฝีมือคนไทยเป็นครั้งแรกหากก็ใช้เวลาในการหาพล็อตเรื่องนานหลายเดือนจนหลวงกลการเจนจิตหรือเผ่าวสุวัฒน์ซึ่งถูกวางเป็นตากล้องทนรอไม่ไหวจึงร่วมกับมานิตวสุวัฒน์พี่ชายเปิดกรุงเทพภาพยนตร์บริษัทถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องโชคสองชั้นออกฉายตัดหน้าหนังของหลวงสุนทรอัศวราชเพียง 3 อาทิตย์
พวกที่คิดครั้งแรกก็เลยต้องรีบตัดสินใจทำเรื่องไหนสักเรื่องหนึ่ง รู้สึกจะมีนักข่าวไปถามว่ากำลังทำเรื่องอะไร ผู้อำนวยการสร้างบอกว่าไม่คิดเลยยังไม่คิดเลย <laughs> ว่าเรื่องอะไรดี ก็เลยกลายเป็นชื่อหนังไปเลย <laughs> ว่า ไม่คิดเลยเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นแข่งกันสองรายแต่รายที่มาทีหลังเนี่ยเขาคล้ายๆทำได้เร็วกว่า
ความสำเร็จในเส้นทางภาพยนตร์ทำให้สองพี่น้องวสุวัฒน์มุ่งหน้าสู่การสร้างภาพยนตร์อย่างจริงจัง สร้างโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงสีกรุง บุกเบิกหนังเสียงในฟิล์มเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย จนครั้งหนึ่งเคยได้ฉายาว่าเป็นฮอลลีวูดแห่งสยาม โดยมีคุณวิจิตรมาตราเป็นที่ปรึกษาประพันธ์เพลงและกำกับภาพยนตร์ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องโชคสองชั้น เหลือฟิล์มที่สามารถฉายได้แค่ 80 ฟุต หรือประมาณนาทีเศษ และถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติ ในฐานะหมุดหมายสำคัญของวงการภาพยนตร์ไทย